ขอถามหลวงพ่อพ่อของหนูให้เงินเมีย พอใช้ได้ทุกเดือน เมียพ่อไม่คิดทำงานหารายได้ นะขณะปัจจุบันย่าวงเล็บแม่ของพ่อแก่ชราเจ็บป่วยต้องรักษาตัวแต่พ่อ เลือกที่จะต้อง ตัดค่าใช้จ่ายของย่า ให้รักษาหรือบำรุงยาที่จ่ายแต่ไม่มีพูดอย่างไรให้พ่อคิดเรื่องนี้ได้ เนี่ยเด็กสมัยใหม่เนี่ยนะ เขากล้าพูดไง เขาเห็นย่ายายไงพ่อก็ บางทีพ่อก็ลืมพ่อก็อะไรเนี่ย คือชีวิตทางโลกอาตมาไม่วิจารณ์เนี่ยมันมีหยุมหยิมจุกจิกแล้วมันมี เขาเรียกว่า ภาวะจรเข้ามาเยอะแยะไปหมด นะครับคุณก็พูด ถ้าพูดไม่ได้คุณก็เขียนจดหมายใช้ภาษาดีๆอย่าเขียนด้วยอารมณ์พ่อคะ ความสุภาพเป็นหลักความอ่อนน้อมความสุภาพเป็นหลักมันจะได้รับความร่วมมือ พูดดีเข้าใจง่ายพูดร้ายเข้าใจยาก พูดดีเนี่ยมันจะได้รับความร่วมมือที่ดีแต่ถ้าพูดร้ายก็จะต่อต้านเลย นะครับเนี่ยคำเนี่ยหลวงพ่อต้องพูดเสมอพูดดีเข้าใจง่ายพูดร้ายเข้าใจยากแต่พออารมณ์มันขึ้นแล้ว มันลืมไปหมด ดังนั้นเขียนตอนนี้คุณเขียนสั้นๆพ่อคะย่าคุณย่านี่ไอ้นั่นน่ะสงสารคุณย่าค่ะ ความเป็นพ่อเป็นลูกยังไงก็พ่อเขามีสติเขาอารมณ์ดีเขา เราก็ลืมดูย่าไปนะ มันลืมได้ทั้งนั้นแหละครับ ไม่ใช่ว่าทิ้งนะครับมันก็ลืมเพราะว่า มันต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเยอะ กรรมฐานช่วยคุณได้คือลดสปีดลงมา ให้คุณสงบสงบแล้วก็ ถ้าจิตคุณไม่หยาบคายนะ คุณก็จะคิดเราจะบอกอย่างนั้นมีวิธีบอกมีครับคุณพูดตรงๆคุณใช้คำพูดมาเหมือนคุณก็เขียนจดหมายให้พ่อ มันมีวิธีเสมอครับเพียงแต่เรา มันตันมันมืด นะอนุโมทนาได้หมดแล้ว 3 ทุ่มกว่าพอดี